สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง เป็นแบรนด์ที่คู่กับคนไทยมายาวนานนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ดูแลศูนย์ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครที่หารถบ้านนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไม่ควรพลาดค่ะ เพราะคันนี้นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ น้องๆกับป้ายแดงเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จูนจะพามาชมนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Isuzu นะคะ MU-X นะคะ หนึ่งจุดเก้า DVD NAVI นะคะ เป็นรุ่นนะคะ ท็อปสุดขับสองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า กันเลยนะคะ และราคานะคะสุดพิเศษค่ะ ลงไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะ ฟรีแวตฟรีค่าโอนนะคะ และซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีนะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะ จูนจะพามาชมกันนะคะว่าออปชันฟังก์ชันภายนอกภายในนะคะ จะสวยและน่าใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้ามาชมกันเลยค่ะในส่วนของด้านหน้านะคะ เขามาพร้อมกับนะคะโลโก้ Isuzu นะคะ และกระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime มาให้นะคะ และมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ คันนี้นะคะ จะได้ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ สีดำนะคะ ตัดกับสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะและตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะ มีนะคะคิ้วกันสาดมาให้นะคะ แหลกหลังคามีมาให้พร้อมและชายบันไดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ทั้งรอบตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ดิสเบรกนะคะ ทั้งหมดนะคะ สี่ล้อเลย และด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากๆค่ะ รู้นะคะ เห็นด้านท้ายก็รู้เลยนะคะ ว่าเป็นเจ้า MU-X นะคะ และนะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวจูนเปิดให้ชมภายในกันค่ะ เริ่มจากคานด้านท้ายกันก่อนนะคะ คานด้านท้ายนะคะร่องน้ำนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ รถไม่เคยกดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแต่อย่างใดนะคะ และนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนะคะ ถ้านะคะไม่มีนะคะญาติพี่น้องนะคะ นั่งด้านหลังนะคะ สามารถนะคะพับนะคะ เก็บเบาะนะคะ เบาะเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ สามารถนะคะวางของหรือวางสัมภาระนะคะ ได้อย่างจุๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ และนะคะคันนี้นะคะจะสวยนะคะ และออปชันด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวจูนพาไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ยังใหม่นะคะ และนะคะดูแล ลูกค้าเก่านะคะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เขามีกุญแจมาให้ สอง ชุดนะคะ เป็นระบบปุ่ม push start นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะ แล้วกดปุ่ม นี่เลยนะคะ เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เสียงเครื่องนี่เงียบมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูกันเลยค่ะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ ปีกเบาะยังแน่นยังตึงนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูเช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ มีแต่งนะคะ สีโครเมียมสวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันค่ะ มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยไม่มีร่องรอยนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ และในส่วนของหน้าจอนะคะ คันนี้นะคะ ออปชันนะคะ มีมาครบมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางนะคะ หรือว่านะคะ จะเชื่อมต่อนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ มีมาให้หมดเลยนะคะ และยังเชื่อมต่อนะคะ แผ่น เอ่อ DVD ได้ด้วยนะคะ ใส่แผ่น DVD จากตรงนี้ได้เลยนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหน้าปัดให้แบบนี้เลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และยังมาพร้อมกับนะคะ เบรกมือแบบ manual นะคะ และนะคะที่วางแขนนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถนะคะ วางของได้ด้วยนะคะ เขาว่า เพราะว่าเขามีช่องนะคะ วางของให้มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ และเจ้าคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ เพียง สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ดูแลศูนย์นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ออปชันมีมาให้หมดเลยนะคะ และยังได้ระบบ cruise control นะคะ ช่วยในการขับขี่นะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าแล้วด้วยค่ะ และในส่วนของห้องผู้โดยสารแถวที่สอง แถวที่สามนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะห้องผู้โดยสารเนี่ยสะอาดนะคะ กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยค่ะ และเวลาเราจะเข้าด้านท้ายนะคะ เราจะพับนะคะ จากตรงนี้นะคะ นี่ แล้วเบาะเขาก็จะเด้งไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ และเบาะเบามากๆเลยค่ะ เราก้าวเข้าไปแถวที่สาม สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ และนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ต้องบอกว่าไม่ร้อนแน่นอนค่ะ เพราะเขามีแอร์นะคะ ตอนหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ สามารถนะคะ เปิดนะคะ พัดลมความแรงนะคะ จากด้านนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ และยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะ มีหน้าจอเพดานมาให้นะคะ สามารถนะคะ ดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ และในส่วนของห้องเครื่องนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ เริ่มมาจากคานด้านข้างกันก่อนนะคะ คานด้านข้างนะคะ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยวนะคะ แผ่นเพจยังอยู่นะคะ น็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ แผ่นฝากระโปรงนะคะแผ่นกันความร้อนยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆ และตอนนี้นะคะ จูนนะคะกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่หารถบ้านนะคะ สภาพนางฟ้านะคะ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรนะคะ ห้ามพลาดกับคันนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษค่ะ เราเอามาเสนอขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดค่ะ ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้ ฟรีค่าโอนให้ และของแถมอื่นๆเดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีพิเศษมากๆเลยค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาดูนะคะ คันนี้คันจริงนะคะ หรือคันอื่นๆนะคะ ที่ร้านเรานะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ นะคะ รถมือสองนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ร้านเราหาง่ายมากๆค่ะ อยู่ติดกับนะคะโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลวิเกตเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ หรือใครนะคะที่ไม่สะดวกมานะคะ จูนมีนะคะไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเข้าไปเซ็นถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยค่ะ ผลไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะคะ ก็มีนะคะฟรีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยนะคะ และก่อนที่เราจะส่งมอบรถนะคะ เราจะทำการล้างให้ใหม่เลยค่ะ ขัดเคลือบสีนะคะพ่นยาฆ่าเชื้อให้ใหม่ลูกค้านะคะ ได้รับรถไปมั่นใจได้เลยว่ารถสวยคุณภาพดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จูนพามาชมนะคะรถบ้านนะคะ สภาพนางฟ้าไมล์เพียง สามหมื่น กิโลเมตรคันนี้นะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ รีบตัดสินใจค่ะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะรบกวนลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ